สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ ทรงหรูดูดี ราคาแสนต้นนะครับ กับ Toyota Altis 1.8 Auto นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆ สีสันเงาฉ่ำ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่นทุกจุดนะครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพได้ครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ 129,000 บาทนะครับ Altis 1.8 Auto นะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจครับ คันนี้สวยจริงครับ
ก็แถวพี่ไอเ
สนใจนะครับ ไปดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ จะส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ เกียร์ขั้นบันได 1.8 Auto Airbag ABS Disc Brake ครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดูแลไม่ยากไม่แพงอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล ต้องบอกว่าหาง่ายที่สุดในประเทศเราแล้วครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ มีม่านหลังแบบดึงด้วยนะครับสำหรับ Altis ตัวนี้ ทรงหรูดูดีแน่นอนนะครับ ถ้าท่านชอบและกำลังเล็งหารถใช้งาน ไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Altis เป็นที่รู้กันนะครับว่าใช้ง่ายอึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายดูแลไม่ยากไม่แพงครับ อะไรการซ่อมบำรุงดูแลหาได้ทุกที่ทุกอู่ครับ ไปที่ไหนก็ซ่อมได้ครับ นี่เลยครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ เวลามีใครถามหารถใช้งานก็จะถามว่าชนไหม มีน้ำท่วมจมน้ำไหม คันนี้เช็คและคัดมาแล้วครับ คือถ้าไม่สวยไม่ดีจริงก็คือไม่ซื้อมานั่นแหละครับ ฉะนั้นก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยครับ ลองชมดูนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ จะส่งขึ้นสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า ลองชมเช็คดูรถพิจารณาตรวจสอบได้ครับสำหรับรูปมีมาเยอะมากๆนะครับ มาชมในส่วนของวิดีโอนะครับ ต้องบอกว่าครบเครื่องครบครันสีสันเงาฉ่ำนะครับ ชมใช่เช็คดูรถทดลองขับก็ตัดสินใจกลับบ้านซื้อไปเลยครับ นี่นะครับสภาพโดยรวมนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยนะครับ เป็นรถที่เช็คมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมั่วมาขายนะครับ ฉะนั้นก็ไว้วางใจได้เลยครับ ชมดูได้ชอบก็โทรเจรจาสอบถามดูรถทดลองขับนะครับ สีสันเงาฉ่ำนะครับ ไปลองขับเหยียบดูก็รู้แล้วครับว่าเครื่องแน่นหรือไม่แน่น ตกหลุมที่นึงก็รู้แล้วครับว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับหน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆสีสันเงาฉ่ำช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ระบบไฟแอร์ทุกระบบเช็คมาให้เรียบร้อยสวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานแบบไหนแบบนั้นนะครับนี่นะครับตกแต่งลายไม้เดิมๆนะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับและถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้นะครับขอเสียงกด2กด2กด2เป็นกำลังใจให้กับสมาชิกหน่อยนะครับ ให้กับผมไม่ใช่ให้กับสมาชิกนะครับต้องขออภัยมีการเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับก็ลองชมดูนะครับว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่นอนที่นำมาฝากเพราะรุ่นนี้ครับใช้ง่ายใช้สบายอึดถึกทนไม่เคยติดแก๊สเป็นมือที่2เข้ามือที่3นะครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยสภาพดีสภาพเดิมเอาไปใช้งานกันได้เลยชอบใช่ชมเช็คขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis Club นะครับท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งก็เข้าไปศึกษากันได้นะครับสำหรับผมประสบการณ์ในการใช้ Altis ก็ใช้อยู่บ่อยครับมีอยู่ที่บ้าน1คันก็ใช้ก็ไม่มันไม่พังก็ใช้อยู่ปกตินะครับลองชมดูได้นะครับขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วถ้าตระกูล Toyota Altis Vios พวกนี้ก็ถือว่าใช้ง่ายใช้สบายลากเสียงยาวๆใช้สบายมากดูแลกันตามอาการครับไม่มีอาการที่ต้องน่าเป็นห่วงมากมายเท่าไหร่นะครับกว้างขวางเดิมๆครับหน้าเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมลองเช็คลองชมดูได้นะครับก็นำมาฝากนะครับขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าชอบและใช่หรือเปล่านะครับทรงนี้ Altis 1.8 ออโต้ปี 2003 ครับรถสวยเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อครับชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลย